หนุ่ม กรรชัยไลฟ์สดพูดถึงดราม่ากานต์เสือที่พูดออกรายการไม่ได้ เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่หลายคนนั้นให้ความสนใจอย่างครอบครัวของเสก โลโซ กานต์ วิภากรและเสือลูกชาย กับดรีมแฟนสาวของเสือที่ก่อนหน้านี้ฝั่งของกานต์ได้ออกมาแฉทางด้านของดรีมผ่านทางโซเชียลถึงปมเงินทองสมบัติของที่หายไปในบ้าน ทั้งสมุดธนาคารบัตรเครดิต รวมถึงเงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชาย ซึ่งล่าสุดทางด้านของเสือและดรีมนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสหลังจากที่มีดราม่า ซึ่งทางด้านของดรีมนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าได้มีการดำเนินคดีทางด้านของกานต์ในข้อหาหมิ่นประมาท ส่วนทางด้านของลูกชายอย่างเสือก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้มีการดำเนินคดีกับแม่อย่างที่เป็นข่าว แค่ไปร้องต่อศาลให้ช่วยเป็นสื่อในการให้แม่เข้ารับการรักษาหากเกิดว่าป่วยจริงและให้การคุ้มครองตัวเอง ซึ่งหลังจากจบรายการลง หนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาไลฟ์สดนอกรอบในเพจโหนกระแสถึงประเด็นที่ไม่สามารถพูดออกรายการได้จากกระแสโซเชียลที่ออกมาพูดถึงการเลือกข้างของหนุ่มที่ในรายการดูเหมือนว่าจะเอนเอียงไปทางกานต์มากกว่า จากการที่ไม่แสดงความคิดเห็นในระหว่างที่เสือพูดถึงแม่ตัวเอง โดยหนุ่มก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่าเราเป็นพ่อคนแม่คนไม่ใช่เจ้าของชีวิตลูก เขามีความคิดความอ่านของเขา แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าลูกชายของเขามานั่งอยู่ในรายการ จะให้ผมไปด่าแม่เขา ด่าครอบครัวเขาให้ทางลูกเขาฟัง ผมก็ลำบากใจ แล้วก็มีคนบอกว่าผมเอียงไปฝั่งกานต์เปล่าเลย ผมทำรายการก็ต้องเอาคำถามของอีกฝั่งหนึ่งมาถามให้เข้าใจ เป็นเพราะอะไร อีกฝั่งก็ตอบมาให้ชัดเจนแค่นั้นเอง ผมอยู่ในรายการจะให้ผมไปพูดว่าดีแล้ว เสือดรีมรักกันดีแล้ว ส่วนแม่ไม่เป็นไร เพราะแม่ด่าดรีมไว้ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย เสือมีชีวิตของเสือแล้ว แม่ไม่เกี่ยวแล้ว เอาแม่ให้หนักไปเลย ให้เราพูดแบบนั้นได้ยังไง ก็ต้องเข้าใจบริบทในการทำงานของผมด้วย ผมก็ลำบากใจ ในขณะที่ไลฟ์สดก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้าข้างและเอียงไปทางฝั่งของกานต์ ซึ่งหนุ่มก็พูดต่ออีกด้วยว่า ผมก็บอกแล้วว่ากานต์เป็นคนแปลกๆ ผมก็รู้จัก แล้วกานต์ก็เคยด่าผมด้วย สังเกตว่าเวลาทำรายการ ผมไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อกานต์เลย เพราะเดี๋ยวก็มีการเอาผมไปด่า ผมเลยไม่อยากพูด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ